เคยมีใครมาสอนเราไหมว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายเรานะลูกเอ๋ยเคยมีใครมาสอนไหมเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของเรานะลูกเป็นเครื่องมือเฉยๆมโนภาพอารมณ์อาการรู้ ความทรงจำทั้งหมดนี้มันเป็นอาการมันเป็นเครื่องมือที่เราแค่มาอาศัยชั่วคราวนะลูกเราคือจิตคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เพียงแต่เราเห็นให้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราจบเลย เราคือชั้นที่อยู่ชั้นในสุดคือชั้นแห่งธาตุชีวิตชั้นที่สองคือชั้นการปรุงแต่งชั้นที่สามคือชั้นร่างกายร่างกายนี้เดี๋ยวมันก็ตายมันจะเหลือชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่ง ไปหาร่างกายใหม่แล้วก็เริ่มมีสามชั้นเหมือนเดิม <laughs> เราเปลี่ยนภาชนะไปหลงอยู่แค่นี้แหละเพราะงั้นวิธีการที่อาจารย์มาชี้บอกพวกเราว่าไอ้เสียงที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เรามโนภาพที่นึกเนี่ยมันไม่ใช่เราเสียงที่พูดเนี่ยมันพูดของมันเองที่มันนึกมันก็นึกของมันเองที่มีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆนี่มันก็ปรุงของมันเองแล้วมันก็สลายไปของมันเองไอ้ความจำมันก็จำของมันเองที่รู้อยู่นี้มันก็รู้ของมันเองมันไม่มีเราเหรอเนี่ยแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยพอมันเข้าใจถึงที่สุดนะ มันเห็นว่ามันไม่ใช่เราอะแล้วเราอยู่ไหนอะแล้วมันระเบิดเลยมันเหมือนกับมันขาดออกจากกันเหมือนกับฟองสบู่ที่มันห่อหุ้มธาตุบริสุทธิ์มันระเบิดแตกละเอียดอะมันเหลือแต่ความว่างเปล่าใสกลืนไปทั้งจักรวาลแล้วมันเป็นแบบนี้ตลอด
ถ้าชีวิตเขาคือจิต ที่ใสใส